ถ้ามันทำได้แล้วก็โอ้โห ทุกข์ก็คงจะ เบาบางบ้าง อย่างน้อยเบากายเบาใจ ใจที่มันมีศีลมีสมาธิมีปัญญามีสติ รู้เท่าทันทุกข์ รู้แล้วตัด รู้แล้วปลง รู้แล้ววาง โอ้โห คำสอนพระพุทธศาสนาง่ายไหม ง่ายเนาะ ก็รู้แล้วก็ให้ตัด รู้แล้วก็ให้ปลง รู้แล้วก็ให้วาง แค่เนี้ย ทำได้ไหม สุดท้ายมาทุกอย่างเป็นของปฏิกูลเปื่อยเน่าไหม เออ ล้วนแต่หมดไปสิ้นไป ไม่มีอะไรเหลือสักอย่าง มีแต่ความดีความชั่ว ที่ติดตัวเราไป ไปก็กรรมดีกรรมชั่วติดตัวไป มาก็กรรมดีกรรมชั่วติดตัวมา ไปก็ล่อนจ้อน มาก็ล่อนจ้อน มันเคยมีอะไรสักอย่างไหมเนี่ย ไม่มี ใครกล้าสร้างบารมี ต้องวัดจริงๆ เรียกว่าวัดจิตวัดใจจริงๆ อย่าวัดศอกวัดวา